ดูเด็กๆ โอ้ยก่อนจะชกต้องรำเป็นด้วยนะครับดู อ่าแกล้งเตะตูดมันทิ้งก็ได้ตามหลักอ่ะ เนี่ยเตะหัวมันเลยเออเออเตะเลย โอ้คนละที่เว้ย ให้ดูขาเป็นไรวะ
อ๋อ เรียบร้อยครับเรามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาแล้ว มาทำหน้าที่นะ หน่วยกู้ภัยนะครับ ไหว้ครูครับไหว้เต็มที่ครับที่ได้รับได้เรียนมาเรื่องที่การไหว้ครูนั้นคู่ที่สามยกครับ และคู่ที่สองใส่นวมผูกกระจับเลยและคู่ที่หนึ่งในรายการเพชรนำชัยกับลูกกอก คู่ที่สองกุมารทองกับเพชรแทนไทย คู่ที่สามภูมิพิทักษ์แสงทองการแงเพชรนาวีโจโจ้มวยไทยครับ
อันนี้ยังเต้นอยู่เลย ไอ้นี่มันยังไม่หายมัน โอ้โห อันนี้เต้นนานครับน่าจะจังหวะช้าๆหน่อย อ๋อ มันมีสีน้ำเงิน ดูนะครับโอ้โห ขู่ครับขู่อันนี้เขาเรียกขู่ เอาละให้ดูคนเป่าแต่คนเป่าแต่นี่ อันนี้คนเป่าแต่ตีกลองนะครับเป่าสดๆเลย
คู่นี้เป็นมวยคู่แรกสามยกครับ
เดี๋ยวเราดูนะครับ โอ้ยถ้าทาง ถ้าเราอยู่ฝ่ายไหนเราเชียร์ฝ่ายนั้นนะครับดู สวดมนต์นะครับโอ้
แดงเพชรฆาตศักดิ์หอมสิทธิ์
สวดเถอะ
น้ำเงินภูผาสอราชสีห์ครับ
ผมรู้แล้วนะครับไอ้บาปบุญคุณโทษ
และคู่ที่สองเตรียมได้เลยนะมานั่งคอยได้เลยนะครับกันสิทธิ์วัดทองครับ
มันไม่ค่อยมีจริงเท่าไหร่แล้วครับ
สีต้าสิทธิ์วัดแก้ว ยกที่หนึ่ง
อ้าวชกแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเดินเลยเดินเลยเออต่อขาไป
นี่นะ
ต่อขาไว้ต่อขาเออต่อเสียเสียรับเออขวางขวางขวาง นี่ขวาง
เก่งมากเลยเนี่ย
เตะเตะเตะ สับขาสับขาตีสับขา
ให้พื้นเวทีเวทีต้องบันทึกครับ ตบมือตบมือ
ยกแรกก็ชนะแล้วมั้ง
ตีตีเตะขา
โตขึ้นหน้าดูแล้วกัน
เออ ปล่อยท้องปล่อยท้องด้วยเออปล่อยท้องไป
คนแดงน่าจะชนะแน่เลย
เฮ้ยขวางขวางขวาง
เอาดูคนเป่าแต่นะคนเป่า โอ้โหรีโอ้โหรี
ขาไป ขา
พอเร่งมันก็เร่งนะครับดู เห็นไหมครับโอ้โหดูเป่าใหญ่เลยดูครับ อันนี้เชียร์นี่คนนี้เชียร์ อ่าหมดยกครับหมดยก
หมดยกที่หนึ่ง
อันนี้อุ้มเลย ดูครับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
มวยคู่ที่สองก่อนเวลา กันสิบอสทองแดง สีต้าสิทธิ์วัดแก้วน้ำเงิน แล้วมาถึงคู่ที่หนึ่งในรายการ
วันนี้เลยได้พักมั่งนะครับดูเห็นไหมได้พักแล
เพชรนำชัยโจ้โจ้มวยไทย
ว
ลูกกอกเพชรเกียรติมุสลิม
หมดเวลาพัก คนเป่าก็พักด้วย
คู่ที่สองในรายการ กุมารทองชอชนะชัยเพชรแทนไทยศูนย์เยาวชนคลองเตย
เห็นครับโอ้มีล้างขามีถาดด้วย
คู่ที่สาม ภูพิทักษ์แสงทองฟ้าแก้ว
เก่งไว้เด็ก
เพชรนาวีโจโจ้มวยไทย
เป็นมวยแล้วโตขึ้นนะ
เตรียมพร้อมครับ
เกิดไปพลาดทางโดน โจรจี้เราสามารถสู้มาได้ ฉะนั้นเด็กผู้ชายควรจะเป็นเอาไว้นะครับ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ควรจะ เป็นมวยไว้ก็จะมีประโยชน์ เช่นเช่นเดียวกับ
ยกต่อไปเป็นยกที่สองของมวยก่อนเวลาคู่แรกครับ
ว่ายน้ำเป็น
นักมวยที่มาแล้วยังไม่รายงานตัวไปที่พอตุ้มเลยครับ
ดูคนดูเยอะคนดูเยอะมากเลยดู
อย่าลืมรายการมวยวันที่สิบสองนะครับ
โอ้โห บานเลย แน่นเลย
เวทีมวยชั่วคราวตลาดหนองปือตำบลบางแก้วและราชบุรีครับ
อ้าวยกสองแล้วดู
ยกที่สอง
กี่ยกกี่ยก
เอาไงเอาไงเอาไง ต่อเออเอออยู่แล้วอยู่แล้วต่อต่อเออเฮ้ยแตกแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรแน่นะครับบางทีเพลี่ยงพล้ำมาได้ บางทีทำท่าจะชนะก็กลับแพ้ก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นะครับดูโอ้ซัดกัน มันหยดเลยนะครับดู โอ้ยล้มแล้วล้มแล้วอ้าวยัง โอ้โหมันนะก็ละ อ้าวกอดกันรักกันนะครับ
เตะขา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 
พวกนี้ถ้าจะเป็นมวยก็ต้องออกเฮี้ยวเฮี้ยวด้วยนะครับ วันนี้โดนจังเลย งงแล้วเริ่มงงแล้ว
กรรมการต้องนับแล้วนะครับนักมวยอย่าเพิ่งลงนะครับ รับรางวัลพิเศษเลยคู่แรกวันนี้ครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวแล้ว
อ่า
ขอได้เชิญครับ
เป็นลม
ขอได้เชิญตัวแทนของพี่ตีบ้านบึงครับ
แหมเด็กมีน้ำใจนะครับมีน้ำใจ
จากหัวหน้าคณะสอนสกาวรัฐครับให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลพิเศษ
หายใจไม่ไหว
เชิญครับเชิญครับช้าไม่เป็นไรนักมวยได้รางวัลครับทั้งคู่ครับ ขอเรียนเชิญครับ หัวหน้าคณะสอนสกาวรัฐ
สีแดงชนะนะครับโอ้โหเขาชนะ
ซึ่งเป็นตัวแทนของพี่ตีบ้านบึงนะครับเชิญครับ
นี่เด็กมีน้ำใจนะครับเข้าไป เข้าไปขอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
นี่นักมวยรุ่นจิ๋วโอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย
ไปไหนล่ะเขาให้รางวัล รับตังค์รับตังค์ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคู่แรกก็ได้แล้วให้นักมวยเลยเราก็เป็นนักมวยครับขอบคุณครับที่เคยรู้จักเกียรติสกาวรัฐนะครับ
เก่งมากนี่โอ้ชนะนะครับคนนี้ชนะ โอ้โห นี่ลูกติด <laughs> โอ้ย
พร้อมแล้วมาชมมวยก่อนเวลาคู่ที่สองครับ
อ่าดูคู่ที่สองนะครับ
นักมวยทางด้านมุมแดงกันสิทธิ์ป๊อกทองครับ
อ่าเราดูเขาหน่อยครับดูอีกสักยกหนึ่ง โอ้โหใส่เสื้อด้วย
ต้องใส่เสื้อคลุมด้วยนะครับ
อีซูซุ
ตามด้วยนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน
อีซูซุโฆษณา
สีต้า สิทธิ์วัดแก้ว
ผมบอกแล้วไงครับ
จากพนัสนิคมครับ
สวดไปเถอะไม่ได้
แดงนี่จากไม่หุย
ไม่มีส่วนแล้วครับ ผมรู้ดี เฮ้ยใส่เสื้อเหมือนกันนี่หว่า มาจากค่ายเดียวกันบอกว่าออยูซุเป็นสปอนเซอร์นะครับ ผมให้ท่านดูอีกสักคู่หนึ่งนะครับว่าเขาชกกันยังไง เด็กพวกนี้ต้องมี ความกากันและก็เฮี้ยวมาที่สามารถมาชกได้นะครับ
รอเดี๋ยวครับรอเดี๋ยว ก่อนได้ครับรอเวลาครับรอเวลาเดี๋ยว
ต้องเด็กบ้านนอกบ้านนอกหน่อยจะเก่งนะครับ
ขอเรียนเชิญผู้ที่ให้เกียรติขึ้นคอมาไหลครับทางด้านสทอลงกฎ
อยู่ก็วัวกับควายแบบว่าสมบุกสมบันนะครับ ถ้าเป็นชาวเมืองไม่ค่อย
สิงห์ทองครับ น้ำเงินประกาศไปทีก้องกันครับวันนี้เราก็ขอบคุณครับทีมงานสทมาเยอะ
นี่ พอเราจะเป็นมวยไว้นะครับได้เปรียบมากเลย
พอได้ครับมาไหลมาไหลอยู่ไหนเอ่ย
ไม่ต้องกลัวใครเลยนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับสทอลงกฎสิงห์ทองครับ
มีกรรมการอยู่ข้างล่างนะโอ้มี
ขอเรียนเชิญท่านนะครับ
พวงมาลัยขึ้นมาด้วยนะครับ
มาสนับสนุนและก็ให้เกียรติขึ้น
พวงมาลัยมงคลซะด้วย
ของมาลัย
โอน แล้ว นี่เป็นประสบการณ์นะครับ ตรงนี้สู้ชีวิตนะครับ เคยเคยมีนัก
ตะทอเล็กกอหมอสีกับนกกระจิบผู้สีครับ
นักร้องดังหลายคนตอนเด็กๆก็ชกมวย
รับรางวัลพิเศษตบมือหน่อยครับพี่น้องครับนี่ครับผู้สนับสนุนแล้วก็ยังมีการมอบรางวัลพิเศษถ่ายรูปนะครับท่านยืนกลางครับสทครับยืนกลางนะหันไปทางนู้นครับทีมงานของท่านนั้นถ่ายรูปครับ
ก็มีนะ
ถ่ายรูปนะถ่ายรูปเลยครับ
เห็นไหมครับโอ้โห
ทุกคู่ครับมีรางวัลพิเศษสามยกคู่ที่สามยก แดงการสิทธิ์วัดทองจาก นู่นนะบางทรายเล่นหุยนะครับ น้ำเงินนี่ก็มาจากนู่นพนัสนิคม วัดแก้วศิลารามครับไหว้ครู สามยก
อ่าดูไหว้ครูนะครับดูไหว้ครู
แล้วมวยคู่ต่อไป เพชรนำชัยโจโจ้มวยไทยแดง ลูกปอกเพชรเกียรติมุสลิม คู่ที่สองกุมารทองทอชนะชัย
ดูการไหว้ครูเขานะครับ
เพชรแทงไทยศูนย์เยาวชนคลองเตย
แปลกดีนะครับ
คู่ที่สามภูมิพิทักษ์แสงทองค้าแม็กเพชรนาวีโจโจ้มวยไทย คู่ที่สี่ตะคอเล็กตอหมอสี
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วให้ดีนะครับ มีอะไรก็
นกกระจิบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมาเยอะๆก็
สิทธิ์อุดมชัย
ขอให้มาช่วยไว้เลยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวรำเดี๋ยวรำ
มาฟังกติกาสักหน่อยนะครับ สามยก
พี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยงโอ้เอาน้ำลูบ อันนี้เป่าหัวใหญ่เลยนะครับดู
สามยกนะครับสามยกก่อน แล้วต่อไปห้ายกแล้วนะครับ
เป่าไปเถอะครับไม่มีผลอะไรเลย
คู่นี้สามยกก่อนนะครับ ภูมิลำเนาก็อยู่ชลบุรีด้วยกันแต่ว่าอยู่คนละอำเภอ แดง การสิทธิ์วัดทอง มีรายการชกวันที่เจ็ดอีกนะ
โอ้นี่โตขึ้นมาหน่อยนะครับอ่านี่ไม่ต้องรำ
สามทองขับอาคน ยกที่หนึ่ง
ดูครับโอ้โหดูเดือดเลือดพล่าน น่ากลัวขึ้นมาแล้วนะครับ
อย่ารอช้ารายการเยอะ
กอดกันอีกแล้วรักกันมากเลยนะครับ พี่เลี้ยงอยากจะเข้าไปช่วยชกเองเลยนะครับดู
เป็นมวยใหม่ๆก็สร้างสรรค์กันไปครับให้มีประสบการณ์นะ
อ่าเราดู
ชกกับทางด้านของจังหวัดอื่นได้นะครับ
ปีพาดนะครับดู ตีกองมันนะครับ
วงในฮะ
มันน่าดูเลยดู ตีตีใหญ่เลยนะครับดู
ตีนำมาไม่ได้
จังหวะช้าๆด้วยนะครับดู
ตีกันตีนะตีนะ
อันดู
ตีกันออกตี
เห็นไหม พี่เลี้ยงอยากจะขึ้นไปชกด้วยเลยนะครับดู หมดยกเลย
หมดยกที่หนึ่งนะ
คนเป่าปีได้พักแล
แดงก็คือกัน้สิทธิ์วัดทอง
วเห็นไหมได้พักแล้วเห็นไหม
น้ำเงินซีต้าสิทธิ์วัดแก้ว
ไม่รู้อะไร
ไม่ว่าผลการชกจะออกมาแบบไหนก็แล้วแต่นะครับสำหรับการสิทธิ์วัดทองมีรายการถึงปีใหม่ครับ วันที่เจ็ดชกที่เขาจะอาบ
การชกมวยเนี่ยนะครับถ้ามวยตามสถานที่
วันที่สิบห้า ชกที่ ตลาดป่ายุบยอด
ท่องเที่ยวมักจะเปรียบมวยต่างกันเยอะนะครับ
วันที่สิบแปดชกท่าตะเกียบ
ห่วงคือเรื่องน็อกเนี่ยนะ
วันที่สามสิบเอ็ดชกที่คลองดาว
ถ้าเป็นมวยอาชีพนะครับจะ
วันที่ห้าพฤศจิกา
สูสีกัน
ชกที่ท่าตะเกียบ ปีใหม่รับสามคืนติด
โอ้ดู คนดูเยอะมากเลยเห็นไหมดูโอ้ยคน
ขอบคุณครับมาแล้วก็ขอยินดีต้อนรับ
อยู่ข้างหลังเนี่ยเยอะมากเลย
ทางด้านของสจสุพจน์ สงวนพงศ์ครับพระคุณโด่งบางทรายมาแล้วนะครับ
คนดูกันแบบไม่
เดินทางมาชมมวยเป็นกำลังใจให้แก่ลูกศิษย์ของเขาด้วยในคนนี้นะครับ
ย่อท้อเลยนะครับดู
สร้างสรรค์ไปเรื่อยๆครับนี่ถือว่าดีนะ
เอาน้ำราดหัวอย่าเลยนะครับดู
ต่อไปยกสองสามยกสามยกสาม
ถ้าเป็นคนโตเบียร์ราดแล้วเนี่ย
ต่อไปยกที่สอง
แล้วทาง
พี่เลี้ยงลงยกที่สองครับ
แล้วทางรถไฟมานะครับรถไฟมา นี่ระฆังเขานะครับระฆังเขา
พูดตอนเช้า ที่รถมาหาน้องไปเปิด
เป็นชิ้นส่วนของไอ้
ยกที่สอง
เด็กคนนี้มันกล้าสู้นะครับเด็กนี้ ดูคนเป่าดีกว่าคนเป่าโอ้โห มีทั้งหมดสี่คนเห็นไหม อีกคนคอยตีระฆัง คนนี้ดูโมโหลีอย่างชัดเลยวันนี้ อ่าดูต่อดูต่อดูต่อ
ความแข็งแกร่งแข็งแรงนะ
เอ๊ตีระฆังไปแล
หมดยกที่สอง้
ว
การสิทธิ์วัดทองไม่ว่าวันนี้จะแพ้หรือชนะรายการยาวเหยียดไปถึงปีใหม่หลังจากปีใหม่แล้วเขาจะไปรายการวัน
โมโหลีได้พักแล้ว
เขาจะไปดูมวย และคู่ต่อไปขอได้เชิญล่วงหน้านะครับ ขอได้เชิญสจสุพจน์สงวนพงศ์ ว่าสจ.